ไปเที่ยววัดกันดีกว่าค่ะ
อืม
ไปเที่ยววัดไหว้พระ แต่ที่วัดดันมีต้นจามจุรีค่ะ
เออครับ
อายุเก่าแก่กว่าหมู่บ้าน
โอ้
เกิดก่อนวัดอีก
สวยไหม
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปไหว้ต้นไม้กันด้วยค่ะ
อืมครับ
ใหญ่โตขนาดไหนคุณไปดูนี่
เออ
อันนี้คือวัดจอมศรีนะคะ วัดนี้มีต้นไม้สวยงามค่ะ
โอ้สวยสวยสวย
เป็นจามจุรียักษ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่จังหวัดนครพนมนะคะ
อืมครับ
ถือว่าเป็นอันซีนนครพนมกันไปเลยนี่ ใหญ่โตมีเฟิร์นขึ้นอู้สวย
อื มครับ
ชาวบ้านเห็นว่าทำไมมันสวยงามขนาดนี้
โอ้โฮ
กิ่งก้านใบ ใบก้านกิ่งสวยสดงดงามจริงๆในกิ่งก้านใบค่ะถือว่า
อืมอุ๊ยสวยจริงสวยจริงสวยจริงครับ
เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียว เชื่อมโยงตำนานพญานาคแน่นอนค่ะคนไทยมีความเชื่อเรื่องรุกขเทวดาที่ปกปักรักษาต้นไม้
เออครับ
ปกปักรักษาพื้นที่และวัดนี้ไว้ ประชาชนก็เลยไปขอพรกราบไหว้ค่ะ
อื มครับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวังดั่งใจหมายไปไหว้กัน แล้วมีรูปพญานาค
อ๋อ
มีพระพุทธรูปปางนาคปกอีกด้วยค่ะ วัดจอมศรีนี้อยู่ที่ตำบลนามะเขืออำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะคะ
อื มครับ
เป็นวัดเก่าแก่ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่แต่ก็ยังไม่เก่าแก่เท่าต้นไม้ค่ะ
เออ
สร้างมาแล้วกว่า100 ปีนะคะ ข้อมูลบอกว่ายังไงไม่ต่ำกว่า100-200 ปีแน่นอน แต่ก่อนสร้างวัดต้นไม้นี้ก็มาแล้วค่ะ
อื มครับ
พระในวัดนะคะ ท่านหลวงพ่อพระสมุทรวิชัยเอง ท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านบอกว่าบวชมา9 พรรษา ตอนนั้นญาติโยมนิมนต์มาจำพรรษาเมื่อปี 60 ตอนนั้นมาจำพรรษาเสร็จก็เอ๊ะ
เออ
วัดนี้ไม่ได้รับการพิจารณาที่จะก่อสร้างหรือว่าทำให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาค่ะ เลยคิดว่าเรามาเริ่ม
อื
ปฏิสังขรณ์ทำวัดให้มันสวยงาม
มครับ
สุดท้ายท่านก็ทำแบบนี้ค่ะ สวยขึ้นมาแต่ยังคงต้นไม้เอาไว้แบบนี้นะคะ
อ๋อ เออ
ที่นี่มีหินโบราณ มีไหโบราณด้วย
อืม
และมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาครุกขเทวดาต่างๆ
ครับ เออนะ
มากมายค่ะ แต่ยังขาดปัจจัยอยู่นิดหน่อย
โอ้โฮ อา
ในการพัฒนาสร้างอุโบสถแบบล้านนาสีขาวทั้งหลังให้สวยงาม
อื
เลยเชิญชวนไปเที่ยว
มครับ
เชิญชวนไปบริจาคตามจิตศรัทธากันนะคะ
โอ้โฮ
เผื่อว่าจะช่วยกันต่อบุญสร้างอุโบสถให้เสร็จลุล่วง
อื มครับ โอ
ต่อไปค่ะ สร้างไว้ตั้งแต่ปี
้โอ้สวยจริงๆนะครับตอนกลางวันนะแต่ตอนกลางคืนนะครับอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะ
41 แล้วอะยังไม่เสร็จค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เออครับ
ถ้าดิฉันไม่ไปนั่งข้างล่างนะคะ ถ้าไปนั่งใต้ต้นไม้ก็เรียบร้อย
<laughs> สร้างความสุขนะครับกับธรรมชาติ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง